ว้าวดาราช่วงนี้นะคะอุ้มอยู่ที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงปลุกฉันได้ไหมของหนุ่ม Gun เดอะสตาร์เพลงนี้เนี่ยกระแสแรงมากๆเลยคุณผู้ชม หลังจากที่ปล่อยออกไปไม่นานเนี่ยนะคะ ก็ติดอันดับ top สิบ คลื่นวิทยุทั่วประเทศ นอกจากนั้นเนี่ยยอดดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็นเสียงริงโทนเสียงรอสายต่างๆนานาถล่มทลายค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้แหละค่ะ เราจะได้รู้กันว่าในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยหนุ่ม Gun จะต้องอกหักช้ำรักขนาดไหน อย่ารอช้า เราไปว้าวเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงปลุกฉันได้ไหมกันเลยดีกว่า มา
รอเธอโทรมาคุยทุกๆคืนทั้งที่เธอมีคนอื่นและคงลืมลืมเบอร์ฉันแล้วด้วยซ้ำไปฟังซีดีเพลงเดิมนั้นทีไร ก็คิดถึงวันที่สดใส คิดไปยิ้มไปยังจมอยู่ในฝันดี ยังคอย
มาว้าวเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงปลุกฉันได้ไหม อุ้มก็เลยมีเรื่องเมาส์เกี่ยวกับการปลุกของหนุ่ม Gun ที่ได้ข่าวว่าเป็นคนที่ปลุกยากมาก จากปากของสาวแก้มเดอะสตาร์ไปฟังกันค่ะ
สำหรับน้อง Gun เดอะสตาร์ซึ่งตอนนี้ก็มี MV ล่าสุดก็คือปลุกฉันได้ไหม บอกได้คำเดียวว่าไม่ ฉันไม่ปลุกแกอีกแล้ว เพราะว่าตื่นยากมากจริงๆ ไม่ใช่ตื่นยากธรรมดาค่ะ น้องขี้เซามากด้วย ตรงนี้แหละน้อง Gun อะไรลูกอะไร
และตอนนี้นะคะอ้อมก็อยู่กับศิลปินไทยป๊อป Gun เดอะสตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ เดอะสตาร์คนที่หกของเมืองไทย วันนี้มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงปลุกฉันได้ไหม
ปลุกฉันได้ไหมครับผม
พูดถึงเรื่องปลุกก่อนดีกว่าพี่อุ้มได้ยินมาว่าการเป็นคนที่นอนดึกมาก ก็เลยทำให้เวลาที่ต้องมีคนมาปลุกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากสักหน่อยนึงตื่นยากงี้หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ตอนตื่นไม่ยากครับ
จริงเหรอ
แต่ว่า พอตื่นแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากลุกขึ้นมา
อ๋อ มันไม่เต็มที่เนาะ
คือคือนาฬิกาปลุกเนี่ยคือเราเราเราตอนแรกเราหาที่แบบว่าปกติไม่ได้เราก็เลยไปหาที่ที่มันแบบว่าดังที่สุดเรา
ครับ
ขอเขาเช็คเลยว่าขอนาฬิกาปลุกที่เสียงดังที่สุดในร้านหน่อย
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับผมไปซื้อมาเพราะว่าเพราะบางทีเราทำงานแล้วเราต้องการแบบว่าปลุกให้มันดังๆเลยให้เราแบบตื่นเลยอะไรเงี้ยดังมาก
อืมอืม และลักษณะของการตื่นของการคืออืม
ตอนแรกไม่คือสะดุ้งขึ้นมาก่อนครับ
เออเออ
สะดุ้งก่อนแล้วก็กดปิดอย่างเร็วมาก
อืม
กดปิดปั้งแล้วก็ <laughs> แล้วก็นอนต่อไปเลย
ช่วยปลุกฉันได้ไหมให้ตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย บอก
ต้อง
ปลุกฉันได้ไหมโอ้โหกระแสตอบรับเรียกว่าดีมากๆเลยนะ
ปลุกฉันได้ไหม ครับ
Gun
ใช่ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับกับกระแสตอบรับนะครับเพราะว่าจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยคือไม่ไม่ได้มีในรายชื่อที่จะเป็นทำการโปรโมทนะครับผมแต่ว่า
ครับ
จากกระแสตอบรับที่ที่ ได้เห็นจากคลื่นวิทยุชาร์ตวิทยุต่างๆรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
ยอดดาวน์โหลดนะครับผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่แฟนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆกับเพลงนี้นะครับผมแล้วก็
อืม อืม
เป็นอีกหนึ่งเพลงซึ่งตอนแรกเนี่ยพอพอพอการได้อัดเพลงนี้เนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกชอบเพลงนี้มากๆอยู่แล้วด้วยทำนองด้วยเนื้อหานะครับผมก็จะบอกว่าดีใจครับที่หลายๆคนชอบเหมือนกัน
อืม แล้วเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอมันจะออกมาประมาณไหนครับ
ก็ จากประสบการณ์ของการที่ที่การทำเพลงมาประมาณอัลบั้มหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทุกทุกเพลง <laughs> ถ้าจะไม่มีเพลงที่สมหวังเลย
เออเสียใจตลอดระยะทำใจบ้างล่ะอืม
คืออกหักแทบแทบทุกเพลงครับ ใช่โดยเฉพาะเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่อกหักมากๆไอ้คำว่าปลุกฉันเนี่ยมันมันสะเทือนใจที่ว่า คือคนที่เรารักมากๆอ่ะแล้วบางทีวันหนึ่งที่เขาหมดรักเราแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เหมือนกับเขาต้องการจะจะมีคนอื่น
อืม
นะครับผมก็เหมือนกับว่าช่วยปลุกฉันให้ตื่นสักทีหนึ่งให้ตื่นจากความจริงสักที
ให้ตื่นจากความจริงที่มันเจ็บปวด
ใช่ครับ
ช่วยปลุกฉันได้ไหมให้ตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย
หน้าตาอย่างผมเนี่ยมันก็เหมาะกับเพลงอกหัก
ได้แล้วก็ ใช้คำรุนแรงเพียงใด ฉันไม่ว่าเธอเลยสักคำช่วยทำให้ที
ถ้าจะให้ปลุกพี่อุ้มนะครับ กลนดังขนาดนี้เนี่ย ขอเบอร์มูลนิธิได้ไหมครับ ใครมีเบอร์มูลนิธิบ้าง ขอเบอร์หน่อยครับ
ช่วยปลุกฉันได้ไหมให้ตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง
ก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมปลุกฉันได้ไหมครับเป็นอีกหนึ่งเพลงซึ่งอยู่ในอัลบั้มกันเองนะครับผมตอนนี้วางแผงแล้วครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อของแท้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
กันเดอะสตาร์ค่ะ
รุนแรงเพียงใด
ว้าว
จะไม่ว่าเธอเลยสักคำช่วยทำให้ที
ว้าว เต็มอิ่มจุใจกันไปเลยนะคะสำหรับเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอของสองหนุ่มจากเวทีเดอะสตาร์เพลงไหนฟังแล้วโดนก็ช่วยกันอุดหนุนของแท้ หรือดาวน์โหลดแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ และวันนี้รายการว้าวดาราก็หมดเวลาแล้ว ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียกว่า
คนไม่เป็นอะ